สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังชาวการประปานครหลวงทุกท่านนะคะ ดิฉันวรรณสนันแจ้งสว่างและพี่ต๊ะธนานนท์โดมทองก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้ง ในทุกเที่ยงวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนค่ะ เดือนนี้ก็เดือนเมษายนแล้วนะคะ กับรายการเงินทองต้องสงสัย โบนัสออกแล้วช้าไปหรือเปล่านะเนี่ย ออกไปตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนแล้วนะคะ บางคนบอกโอ้โหพูดเบาๆสิเดี๋ยวคนที่บ้านจะรู้ว่าเงินหมดแล้วบางคนโอ้โหรวยแค่วันเดียวหรือว่าวันนั้นก็คือวันที่โบนัสออกนั่นเองนะคะ นอกนั้นก็เอาไปใช้จ่ายจนหมดแล้วนะคะ เงินผ่านมือเพียงวันเดียวเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเศร้ากันไปค่ะ ตอนนี้ผ่านมา 2 สัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ คิดว่า น่าจะไม่สายเกินไปที่เราจะบอกวิธีจัดการกับเงินโบนัสว่าควรจะจัดการอย่างไรดีนะคะ มาฝากกัน อย่าเพิ่งเครียดกันไปนะคะ ถ้าปีนี้จัดการไม่ทันนะคะ เรามีความรู้แล้วปีหน้าก็ยังทันแน่นอนค่ะ เพราะอะไร เพราะเงินของเรานั้นเราต้องให้ความสำคัญนั่นก็เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับช่วงเงินทองต้องสงสัย
โอ้โห โบนัสเพิ่งออกอย่างเงี้ยนะคะ พี่ต๊ะเนี่ยจัดการกับเงินโบนัสยังไงเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างสิคะ
สำหรับเงินโบนัสนะครับส่วนตัวเนี่ยของพี่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นแบบนี้ครับผมเงินโบนัสก้อนทั้งก้อนเนี่ยครับ แรกสุดเลยผมแบ่งไปประมาณ 20%เนี่ยเป็นในเรื่องของการลงทุนนะครับตรงนี้ก็ 20%ตรงนี้ครับก็จะแบ่งย่อยไปอีกว่าจะเป็น ลงทุนในพอร์ตหุ้นแล้วก็มีการลงทุนในเงินฝากนะครับเผื่อฉุกเฉินที่เหลือส่วนที่เหลือ 80%เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายของลูกครับผมเนื่องจากตอนนี้ก็ มีลูกเนาะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเผื่อของลูกเนี่ยครับก็ก้อนเนี่ยครับผมเอาไปหาร12เดือนเผื่อไว้ใช้ตลอดปีหน้ารอโบนัสรอบของปีหน้า
อ๋อ เพราะว่ามีลูกเล็กด้วยนะคะ ต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับผม
จีปาถะเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะเหมือนกันนะคะต้องเผื่อเงินไว้
ใช่ครับ จริงๆก็ใช้สวัสดิการของที่ทำงานของเราแล้วด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าในบางเคสก็อาจจะต้องมี ที่เป็นเผื่อไว้ฉุกเฉินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีค่ะ
ครับ ทีนี้พูดเรื่องส่วนตัวไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูที่เป็นวิชาการกันบ้างดีกว่านะครับจากที่พี่ไปหาข้อมูลมานะครับเขาก็จะมีแนะนำในเรื่องของการ แบ่งสัดส่วนการใช้โบนัสเนี่ยอันนี้เป็นจากเว็บ SCB นะครับไทยพาณิชย์นะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะครับเขาก็มาอธิบายวิธีการแบ่งสัดส่วน การใช้โบนัสเนี่ยครับเพื่อมาแนะนำให้เป็นแนวทางนะครับ แบ่งออกเป็น5ส่วนด้วยกันครับผม ส่วนแรกเนี่ยครับ 10% แรกนะฮะเขาก็แนะนำว่าให้เราให้รางวัลกับตัวเองก่อนนะครับ เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจและเป็นแรงกระตุ้นในการทำงานให้ อยู่ได้จนถึงปีหน้าที่จะได้โบนัสอีกรอบหนึ่งนะครับเงินส่วนเนี้ย
เป็นเหรียญทองเหรียญเงินหรือว่าถ้วยรางวัลดีคะรางวัลกับตัวเอง
ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเป็นไปเที่ยวครับผมในส่วนนี้หรืออาจจะเป็นการซื้อของที่อยากได้มานานแล้ว
อ๋อเออจริงๆแล้วก็เป็นเทรนด์หลักด้วยนะคะในของ Gen Y หรือ Gen
ใช่
Z อย่างเงี้ยนะคะ
ให้รางวัลตัวเองก่อน
ให้รางวัลตัวเองด้วยการไปเที่ยวไปดูโลกกว้างนะคะไปต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดอย่างนี้
ครับ ใช่ basic แล้วก็น่าจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าถ้าเรา specific ลงไปอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะอยากได้เป็นพวกนาฬิกาพวกโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
อันนั้นออกแนวลงทุนหรือเปล่าคะเป็น
อันนี้เราพูดถึงเป็นรางวัล
นาฬิกาแบบ รุ่นใหญ่รุ่นแพงอ๋อรางวัล
โบนัสเราคงซื้อรุ่นใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้
<laughs>
นะครับ ผู้หญิงก็จะเป็นพวกกระเป๋าพวกอะไรพวกนี้ครับกระเป๋าถือ
นั่นก็เป็นการลงทุนเหมือนกันนะคะ
แหม นี่โยงเข้ารายการเราตลอดเลยนะครับผม กลับมาครับในส่วนที่2นะฮะก็อันนี้จะเป็นก้อนใหญ่หน่อย เขาแนะนำว่า ประมาณ 50% เนี่ยครับให้เอาไว้สำหรับชำระหนี้แล้วก็เก็บออมนะครับ ในส่วนของหนี้เนี่ยครับเราควรที่จะชำระหนี้ระยะสั้นก่อนนะฮะเพราะว่าหนี้ส่วนนี้ดอกเบี้ยจะสูงอย่างเช่นพวกหนี้บัตรเครดิตเงินกู้ส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ครับให้เรารีบชำระตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายลงนะครับส่วนหนี้ระยะยาวเนี่ยครับอย่างเช่นพวกผ่อนบ้านพวกอะไรพวกนี้ครับ
ผ่อนบ้านผ่อนรถอย่างนี้นะคะ
ใช่เราเขาเรียกว่าเป็นการเราโปะเป็นเงินก้อนเข้าไปนะฮะดอกเบี้ยมันก็จะลดลงส่วนสำหรับคนที่ไม่มีหนี้สินครับตรงนี้ คือตาม concept ของการลงทุนเนี่ยครับเราก็ต้องชำระหนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยออมเงินนะฮะ
ใช่ค่ะ
คนที่ไม่มีหนี้เนี่ยก็สบายครับก็ตรงนี้เนี่ยเราก็เอาไว้ออมเงินได้นะครับก็อันนี้แล้วแต่เลยครับว่าลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยก็ผมก็จะไปลงทุนในหุ้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
ถัดมาครับส่วนที่3นะครับก็อาจจะประมาณสัก 10-20% เนี่ยให้เก็บไว้เป็นเงินฉุกเฉินครับอันเนี้ยเพื่อความอุ่นใจนะครับเงินก้อนนี้จริงๆแล้วสำคัญมากเลยครับแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยครับไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของเงินสำรองหรือว่าเงินฉุกเฉินตรงนี้ครับจริงๆเนี่ยถ้ากะเอาง่ายๆนะครับเราควรจะมีเงินสำรองเนี่ยประมาณ 3-6 เท่าของเงินเดือนนะฮะเผื่อใช้ในยามที่แบบ มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ถัดมาครับ
จริงๆมันต้อง3 ถึง 6เนี่ยจะ3หรือ6ดีคะ
แล้วแต่ครับผม
แล้วแต่คนที่
ใช่สมมุติว่ามันอาจต้องประเมินเป็นรายคนว่าคุณเนี่ยมีความเสี่ยงขนาดไหนนะฮะสมมติ
อืม
ผมสมมติเคสดีกว่าสมมติว่าเป็นแบบโสดอยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะสัก3
อืม
เดือนก็พอเพราะว่าเป็นของส่วนความเสี่ยงก็จะน้อยหน่อยเพราะมี
เรายิ่งทำงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าราชการอย่างนี้นะคะก็ไม่ค่อยมีความเสี่ยงในเรื่องของการตกงานอยู่แล้ว
ใช่ถูก ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า6เดือนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงเยอะนิดนึงคืออาจจะไม่ได้เชิงความเสี่ยงหรอกครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะอย่างเช่นมีลูก มีเมีย มีภรรยา สุภาพนิดนึง <laughs> มีพ่อแม่แล้วยังมีพ่อแม่ของคู่สมรสอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต้องเผื่อไว้เยอะหน่อยเพราะว่าโอกาสที่จะมีเหตุที่ไม่คาดฝันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้มากนะฮะ
อ๋อ อืม แต่ไม่ควรจะเยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่า ส่วนนี้จะต้องเป็นน่าจะเป็นพวกเงินฝาก
ใช่ครับ
ก็เป็นแบบจะได้ผลตอบแทนที่น้อยลงไปอีกนะคะ
ใช่ ถูกน้องอีฟพูดได้ถูกต้องเลยครับคือถ้าพูดถึงในด้านของการเงินเนี่ยเราสำรองไว้อย่างมากสุดสัก6เดือนก็พอถ้าเกินมากกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะมากเกินไปเงินมันก็ไปจมถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราก็เอาเงินส่วนนั้นเนี่ยไปลงทุนดีกว่าเพราะเงินลงทุนเนี่ยจริงๆบางส่วนเนี่ยมันก็สามารถที่จะถอนออกมาได้ถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆนะครับ
อืมค่ะ
เอนี่อันนี้ส่วนที่เท่าไหร่ละอ๋อส่วนที่4ครับผมก็ จะเป็นประมาณ10ถึง20%เหมือนกันนะครับอันนี้เขาแนะนำว่าให้ใช้ในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะฮะพัฒนาตนเองคืออะไรก็ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับของมนุษย์เงินเดือนพวกเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยครับก็หนีไม่พ้นเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ควรที่จะลืมเลยครับที่จะแบ่ง เงินไว้ก้อนหนึ่งเอาไว้สำหรับเพิ่มศักยภาพของคุณอย่างเช่นการหาคอร์สเรียนนะครับเพิ่มทักษะอาจจะเป็นเรื่องของด้านภาษาหรือว่า คอร์สสัมมนาที่เราสนใจนะครับนอกเหนือจากนั้นครับอาจจะซื้อพวก อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับสำหรับการที่จะใช้เรียนรู้นะครับ หรือบางคนอาจจะนำเงินไปท่องเที่ยวก็ได้ครับถ้าสมมติว่าหน้าที่การงานเขาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องแบบไปเปิดโลกทัศน์ไปหาไอเดียใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองได้
อืม
สุดท้ายครับผมส่วนที่5นะครับก็ 10% สุดท้ายเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาแนะนำว่า สำหรับตอบแทนผู้ที่มีพระคุณนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากคุณจะทำงานหนักแล้วเนี่ยครับคุณก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับญาติพี่น้องนะครับเพื่อที่จะเป็นหน่วย support ให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดังนั้นเนี่ยคุณควรจะมีเงินก้อนนี้เอาไว้สำหรับคล้ายๆเป็นการเป็นตอบแทนนะครับอาจจะพาไปเลี้ยงข้าวหรือซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อที่จะแทนคำขอบคุณนะครับ แล้วในส่วนของน้องอีฟล่ะครับมีการบริหารจัดการเงินโบนัสยังไงบ้าง
อืม โอ้โหอยากจะบอกเต็มที่แล้วนะคะแต่ว่าพักไว้ก่อนนะคะพักกันสักครู่แล้วกลับมาฟังพวกเรากันต่อนะคะหลังจากเพลงนี้เลยค่ะ ค่ะพี่ตาถามอีฟว่าจัดสรรเงินโบนัสยังไงนะคะขอแอบดูมือถือนิดนึงนะคะเพราะว่าจดไว้ในมือถือนะคะเป็นแบบ 4.0 นะคะ
อ๋อนี่ใช้แอปแบบว่าบริหารจัดการการเงินด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ค่ะแค่โน้ตไว้เฉย <laughs> แอปใช้ทีไรลืมจดทุกทีเลยค่ะ
โน้ตเฉย
แอปไม่มีผลกับอีฟเลยนะคะเรื่องการใช้จ่ายต้องจดเท่านั้น <laughs> ใช้แบบโบราณโบราณ
ๆอืม ไม่หรอกครับจริงๆมันแล้วแต่คนถนัด บางทีแบบไปฝืนให้มาใช้แอปมันก็ซื้อชานมไข่มุกแก้วหนึ่งปุ๊บต้องหยิบแอปมาจดอย่างเงี้ยมันก็
อืมอืม เออ มีทำได้ประมาณเดือนสองเดือนเท่านั้นละค่ะหลังจากนั้นก็มานั่งจดเอาง่ายกว่า แต่ว่าจดเป็นก้อนๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนแบ่งเป็นเหมือนจัดสรรงบประมาณประมาณนั้น
แบ่งหมวด ใช่ใช่จริงๆมันดีนะครับมันทำให้เห็นแบบว่า
มันไม่จุกจิกด้วยค่ะ
ใช่ตั้งแต่พี่มีลูกเนี่ยพี่ก็ต้องมาลองจดดูว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายเราแบบมันเป็นหนักที่ทางด้านไหนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกิน เขาเรียกอะไรซื้อเครื่องดื่มเดือนละ 2,000อย่างเงี้ยเฮ้ยมันต้องลดลงไหม
เออ เป็นหมวดหมวดอย่างนั้นง่ายกว่ามานั่งจดทีละนิดทีละนิดไม่ไหวค่ะ
ใช่ใช่ ส่วนมากหมดไปกับการกินนะครับอันนี้
เหมือนกันน่ถึงกับลดการกินไปเยอะแล้วนะคะลดการซื้อชากาแฟไปเยอะเหมือนกันค่ะพยายามลดแล้วก็
จริงจังี ดีเนาะ
มีผลกับสุขภาพนะคะ
ใช่จะพูดพอดีเลย
เพราะว่าแบบเอ้ยช่วงหลังนอนหลับสบายหน้าตาสดใสมากค่ะเกิดจากการที่เราลดทั้งสุขภาพดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ลดลงด้วยนะคะอ่ะ
อืม เรากลายเป็นรายการการสุขภาพไปแล้ว
มาถึงโบนัสนะคะแน่นอนโบนัสเราต้องใช้หนี้ไปให้หมดก่อนนะคะก็แบ่ง จัดใช้หนี้ไปก่อนเลยแล้วก็เอาก้อนที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นคิดเป็น 100% นะคะก็จะมี 40% ค่ะก็คือฝากเงินนะคะฝากในเรื่องของอย่างที่พี่ตาบอกก็คือฉุกเฉินประกันชีวิตแล้วก็กองทุนก็คือในส่วนของการลงทุนนะคะ
อืม
25% ให้พ่อแม่นะคะ 10% ซ่อมรถนะคะหมายถึง 20% เนี้ยแบ่งเป็น 10% ซ่อมรถ 10% ประกันรถ 10% กินเลี้ยงนะคะก็จะอยู่ในส่วนของการตอบแทนผู้มีพระคุณนะคะก็จะกินเลี้ยงแบ่งเป็น
อื ม
เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงแฟนนะคะก็ครบเลย
มีเลี้ยงเพื่อนด้วยอะครับทำไมมันมาไม่ถึงพี่เลย
เลี้ยงเพื่อน เพื่อนก็คือกินเลี้ยงกันนี่แหละค่ะก็กินเลี้ยงก็แชร์กันไม่ได้แบบเลี้ยงขนาดนั้น
อ๋อ นี่จัดรายการมาได้ปีกว่าๆนี้ทำได้ขนาดนี้ถือว่า
สำหรับการกินเลี้ยง จริงเหรอคะ
สักเซสมากเลยนะครับเนี่ย
สุดยอดเลยนะคะนี่ก็ลดลงแล้วนะคะตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมาก
ดีครับผม
ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือสุดท้ายนี่คือแบบแทบจะเจียดน้อยมากเลยนะคะสำหรับการซื้อของที่อยากได้
อื
แต่ก่อนเนี่ยคือจะซื้อของที่อยากได้ก่อน
ม
แล้วค่อยมาแบ่งเป็นอย่างอื่นอันนี้คือ
อ๋อ เจียดเจียดนี่ไม่ได้แบบว่าเป็นผ่อนใช่ไหมครับเป็นซื้อทีเดียวเลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ซื้อแบบหลักแบบไม่ถึง 2,000 อะเอางี้ก้อนใหญ่ๆมีเงินซื้อของที่อยากได้จริงๆไม่ถึง
อื ม
2,000
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ดีครับผม
ก็เลยนับเป็นเปอร์เซ็นต์อะคิดเป็น 5% ละกันประมาณนี้ ทีนี้ค่ะ ก็ไปศึกษามาจากเว็บไซต์ All Money นะคะของพี่ตาเป็นเว็บไซต์ของไทยพาณิชย์เนาะแล้วก็ไปดู All Money จะค่อนข้างบอกแบบไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแต่แค่บอกให้เราแบ่ง ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะเริ่มจากคิดว่าเงินโบนัสเนี่ยไม่ใช่เงินเดือนนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นส่วนที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะก็จะสามารถแบ่งเป็น4ส่วนใหญ่ๆนะคะก็คือ1ค่ะคือการโปะหนี้นั่นเองนะคะคล้ายๆกับอีฟนะคะที่ไปโปะหนี้ก่อนแล้วค่อยที่เหลือก็ค่อยมาจัดสรรอีกทีนึงนะคะ
อืม
เริ่มต้นในการปลดแอกจาก ภาระหนี้สินนะคะ แต่ถ้าสัดส่วนที่แบ่งไว้สำหรับชำระหนี้ไม่เพียงพอสำหรับยอดหนี้ที่มีอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆทยอยใช้ที่เหลือไปต่อไปเรื่อยๆจนหมดก็ขอให้หมดเร็วที่สุดนะคะแล้วก็โบนัสเนี่ยก็เป็นเหมือนสิ่งที่ช่วยให้สภาพคล่องทางการเงินของแต่ละเดือนของเราเนี่ยดีขึ้นค่ะโดยหนี้สินที่ควรรีบชำระอันดับแรกนะคะก็คือหนี้บัตรเครดิตแล้วก็หนี้บัตรกดเงินสดนั่นเองหลายคนอาจจะ ใช้บัตรกดเงินสดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะช่วยในเรื่องของสภาพคล่องได้ดีนะคะ บางทีแบบแต่ละที่เนี่ยไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีที่รูดเครื่องรูดบัตรเครดิตเงี้ย แล้วก็เดินไปกดที่ตู้ ATM มาใช้ แล้วก็เอาเงินสดออกมาได้เหมือนกัน
อืม
นะคะ แต่ว่าพวกนี้จะดอกเบี้ยสูงมากประมาณ 18% บวกๆเลยนะคะเยอะมากนะคะ
ใช่ใช่ครับ ดอกเบี้ยแพง
ใช่ แล้วก็อาจจะเอาเงินที่เหลือนะคะ มาโปะหนี้ระยะยาวแบบที่พี่ตาบอกก็คือโปะหนี้บ้านหนี้คอนโด หรือว่าหนี้รถนะคะ ให้หมดไวยิ่งขึ้น ดอกเบี้ยที่จ่ายก็จะลดลงนะคะ ทาง All Money เนี่ยเขาก็แนะนำให้จัดลำดับการจ่ายหนี้อย่างนี้ค่ะ ก็คือ1นะคะ ลดการจ่ายดอกเบี้ยก็คือโดยเลือกจ่ายชำระกับเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบี้ยสูงสุดสำหรับคนที่มีหนี้หลายเจ้านะคะ ก็เลือกโปะในจุดที่ดอกเบี้ยเยอะสุด ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพวก บัตรกดเงินสดกับบัตรเครดิตเนี่ยแหละค่ะ นี่
ใช่ครับ
ดอกเบี้ยจะเยอะสูงเลยนะคะ 2นะคะ ก็คือลดจำนวนเจ้าหนี้ค่ะ โดยจำนวนชำระหนี้ที่เป็นยอดก้อนเล็กๆให้ครบหมดก่อนนะคะ แล้วค่อยชำระเจ้าหนี้ที่ก้อนโตที่สุดเจ้าเดียว ส่วนใหญ่อาจจะมีแบบอย่างหนึ่ง4ที่ สมมติมี4ที่นะคะ ที่หนึ่ง10,000ที่หนึ่ง 50,000 ที่หนึ่ง100,000เงี้ยนะคะ ก็เอาเจ้าที่ถูกสุดก่อนก็คือ10,000นะคะเอาให้จบก่อน
เหมือนกับปิดเจ้าเล็กๆไปก่อนจะได้เหลือเจ้าใหญ่ๆนะครับ
ปิดเจ้าเล็กๆใช่ แล้วก็จะได้เหลือจุดเดียวอย่างเงี้ย เราก็จะเริ่มรู้สึกมีกำลังใจนะคะ เริ่มโอ้ยจาก4ที่เหลือที่เดียวเองอะไรเงี้ย เราก็จะมีกำลังใจในการชำระหนี้สำหรับคนที่เป็นหนี้หลายเจ้านะคะ
หัวข้อนี้ดีมากเลยครับเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะฮะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยครับเรื่องของหนี้เนี่ยฮะอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ของครอบครัวนะครับ ที่เขาบอกว่าอาจจะไม่ต้องชำระหนี้ทั้งก้อนเลยก็ได้ให้แบบ แบ่งเอาส่วนที่เราไหวเนี่ยไปจ่ายก่อนเนี่ยอันเนี้ย ผมถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยซึ่งจริงๆแล้วใช้อยู่เหมือนกันก็คือ หนี้บ้านครับผมเป็นหนี้บ้านของทางบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีเป็นหนี้ก้อนใหญ่ถูกไหมครับหนี้บ้าน
ใช่
ถ้าสมมติเราได้เงิน นอกจากผมแล้วเนี่ยมีคนอื่นที่ครอบครัวยังทำงานอยู่เนี่ยเขาก็ได้โบนัสเหมือนกันถ้ารวมโบนัสทั้งครอบครัวแล้วจ่ายไปทีเดียวให้มันลดลงฮวบเลยเนี่ย มันก็ดีถูกไหมครับมองในด้านการบริหารจัดการการเงินวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ที่บ้านผมไม่ได้ใช้วิธีการแบบนี้ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช้วิธีการแบบที่น้องอีฟบอกก็คือเราอาจจะตัดสัก ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่ๆของโบนัสเนี่ยเอามาโปะแต่เราก็เหลือเงินไว้อีกก้อนหนึ่ง เอาไว้ทำอะไรครับผมเอาไว้ไปเที่ยว เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อายุมากขึ้นใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
คือเราจะมาโปะหนี้ทุกๆปี5ปีไปปุ๊บเอาพอปีที่6หนี้หมดเอาไปเที่ยวไม่ไหว
อื
อย่างเงี้ยคือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการบริหารจัดการที่ไม่เหมือนกันเนาะนอกจากถูกต้องตามหลักการที่พวกเรานำเสนอกันแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยลองดูของ
ม
สถานะการเงินการจัดการการเงินของทุกๆคนเนี่ยเป็นแบบ specific ไปเลยว่าทำแบบไหนแล้วเราเหมาะสมเราสบายใจที่สุดอันนี้ก็เป็นอีก อีกไอเดียหนึ่ง
อืม
นะครับ
ดีเลยค่ะพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวนี่เลยค่ะนอกจากเราจะปลดหนี้เราอย่าเพิ่งปลดหนี้จนหมดนะคะก็คือให้รางวัลกับตัวเองนะคะ
อันนี้เป็นส่วนที่2 ใช่ไหมครับ
ส่วนที่ 2ก็คือการให้รางวัลกับตัวเองนะคะทำงานหนักมาทั้งปีค่ะถึงเวลาที่จะซื้อความสุขตอบแทนตัวเองบ้างนะคะลองดูว่าชอบอะไรรักอะไรพุ่งไปเลยนะคะรวมถึงการเลือกลงทุนใน การพัฒนาตัวเองนะคะอันนี้ก็รวมของพี่ตาก็คือแยกใช่ไหมคะแต่นี้คือรวมเลยเป็นการให้รางวัลของตัวเองอย่างเช่นซื้อหนังสือมาอ่านนะคะอบรมสัมมนาเลือกคอร์สพัฒนาตัวเองเป็นต้นนะคะแต่อย่าใช้เงินเกินจนเกินจากที่เราแบ่งสรรปันส่วนไว้นะคะเพราะอาจจะเกิดวงจรหนี้ขึ้นมาอีกนะคะอาจจะยิ่งทำให้ชีวิตแย่ลงไปอีกนะคะส่วนใครที่ไม่รู้จะให้รางวัลกับตัวเองแบบไหนดีก็แนะนำว่าลองใช้เงินไปเที่ยวพักผ่อนใช้เวลากับครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักค่ะถือเป็นการเปิดรับประสบการณ์ชีวิตใหม่นะคะพบปะผู้คนมีเพื่อนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในชีวิตค่ะ
อืม
ส่วนที่3นะคะก็คือการเก็บออมนั่นเองนะคะ หลายคนทำงานมานานไม่มีเงินเก็บเลยนะคะนี่เป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นเก็บออมค่ะเงินโบนัสนะคะเงินก้อนใหญ่ๆแบ่งมาเก็บออมสัก500 1,000ก็ยังดีนะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็จะช่วยให้เรามีเงินสำรองฉุกเฉินกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันแล้วก็มีเงินเก็บไว้ใช้ในอนาคตหรือว่าในยามหลังเกษียณนั่นเองนะคะโดยรูปแบบการออมก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพคล่องและความเสี่ยงที่รับได้ของแต่ละคนค่ะเริ่มจากเงินฝากที่เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่สุดนะคะเสี่ยงต่ำที่สุดนะคะ แต่ไม่มีผลตอบแทนต่ำที่สุด หรือจะเลือกทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ก็ได้นะคะก็มีสภาพคล่องน้อยกว่า แล้วก็ที่ฮิตฮิตในกลุ่มพนักงานออฟฟิศก็คือสลากออมสินสลากธกสนั่นเองเห็นหลายคนนะคะ วันที่16วันที่1เนี่ยชอบเหลือเกินนะคะที่จะความเสี่ยงแบบนี้นะคะแต่ว่าเอาความเสี่ยงแบบนี้ไปลงกับพวกสลากที่เป็นเงินเก็บของเราด้วยก็ดีค่ะอย่างพวกสลากออมสินสลากธกสนะคะ สามารถเก็บเงินด้วยแล้วก็ลุ้นรางวัลได้ด้วยนะคะ และถ้าซื้อครบทุกเลขเนี่ยก็มีโอกาสถูกรางวัลทุกงวดเลยนะคะแต่ว่าทุกเลขนี่ใช้ตังค์เยอะเหมือนกันน่าจะประมาณ 500,000 มั้งคะ
ซื้อครบทุกเลขนี่ อ๋อเหมือนแบบที่ซื้อเป็นคล้ายๆเป็นทั้งเล่มของเขาใช่ไหมฮะ
ครบทุกเลขคือตัวเลขท้าย 2ตัวค่ะ
ตัว อ๋อรางวัลเลขท้ายสองตัวเราซื้อ100เลยเราก็ได้ทุกเลข
รางวัลเลขท้าย2ตัวจะได้300คือทุกเดือนอ่ะจะต้องมีโอกาสอย่างต่ำคือ300 บาท
อ๋อ เราก็ซื้อครบให้ครบจำนวนสมมติว่าอยากถูกเลขท้ายสองตัวก็ซื้อ100ใบใช่ไหมครับประมาณนั้น
ประมาณนั้น 100ใบนี่น่าจะฮะ
ก็คือรันเลขตั้งแต่01ถึง99อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นคล้ายๆอย่าง
ใช่ค่ะอันนั้นคือมีโอกาสถูก
นี่แสดงว่าสองคนไม่เคยซื้อสลากเลย
อย่างต่ำ ใช่ไหมนี่ไปฝากไปถามเขามาอีกทีนึงประมาณนั้นว่า ไอ้100ตัวเนี่ย100ใบเนี่ยก็คือได้300บาทแน่ๆใช่ไหมคะ
จริงของพี่ภรรยาก็ซื้อแบบเนี้ยครับ ใช่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเลขอะไรยังไง
ไม่รู้หลักการเหมือนกันนะคะ
รู้แต่ว่าซื้ออะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วแบบถูก
เป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ไม่เคยซื้อหวยเลยครับผม แต่เคยลองเล่นดูนิดๆก็มี
แอบซื้อเหมือนกัน
แอบซื้อเหมือนกัน
แอบซื้อแต่นานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้อนานแล้วนะคะ จนตอนนี้ก็แต่ว่าก็มีความสุขดีในการที่จะช่วยคนอื่นลุ้นนะคะแบบวันที่16เอ้ยถูกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยถามเพื่อนๆดูแล้วเถอะมี
ใช่ คือเราก็ไม่ได้แอนตี้หวยถูกไหมครับแต่ว่า
ถ้าเผื่อมีใครถูกเนี่ยก็จะเฮ้ยเราพูดผ่านไมค์ได้เหรอคะเรื่องแบบนี้
อืม
<laughs> เป็นการซื้อหวยที่ไม่ใช่หวยใต้ดินนะคะเราต้อง
มันคือสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่เราคือเรา
ครับ
เหมือนเราช่วยรัฐบาลส่วนหนึ่งนะคะในการซื้ออุดหนุนรัฐบาลนะคะ
ใช่ เงินตรงนี้เขาก็เอาไปใช้เรื่องของการศึกษาด้วยไหมฮะไม่แน่ใจ
หลายๆอย่างเลยค่ะก็เหมือนเงินภาษีอย่างหนึ่งเหมือนกันก็เป็นเงินที่เข้ารัฐบาลนั่นแหละค่ะเหมือนเราจ่ายภาษีนั่นแหละ
อ่าใช่ ครับ
นะคะ พูดเรื่องหวยเสร็จแล้วนะคะลืมไปแล้วว่าพูดเรื่องอะไรนะคะทีนี้สุดท้ายค่ะเราทำ
เดี๋ยว ขอข้อนี้นิดนึงครับผม
ว่ายังไงคะ
ในส่วนของการเก็บออมเนี่ยครับที่เมื่อกี้น้องอีฟพูดทีนี้มีข้อแนะนำพอดีมีเพื่อนนะครับเขาเคยแชร์ให้ฟังเขาบอกว่า
ค่ะ
ถึงแม้เราจะแบ่งแบบนี้แล้วเนี่ยพอถึงเวลาจริงๆปุ๊บมันอดไม่ได้อะครับเขาเรียกว่าอะไรมันอดใจไม่ได้ที่จะใช้เงิน แล้วก็ไอ้เงินออมก้อนนี้มันก็หายไปเลย เขาก็เลยใช้วิธีการอย่างที่น้องอีฟบอกครับเขาก็เลยอ๋องั้นเอาแบบนี้ดีกว่าทำประกันชีวิตสะสมทรัพย์ดีกว่า
อืม
คือให้มันตัดไปเลยสมมติให้มันครบปีใช่ไหมฮะโบนัสออกปุ๊บตัดเงินไปเลยเพราะว่าต้องจ่ายประกันชีวิตแบบ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
สะสมทรัพย์เนี่ยทุกปี
อีฟทำอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม มันก็คือ
ก็รู้สึกว่าเป็นภาระนะคะบางที
มันอาจจะไม่ได้เรียกเป็นภาระครับผมมันคือการที่คอยช่วยเราเป็นตัวช่วยเราว่าเอ้ยเงินตรงนี้คุณจะเอาไว้ออมใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่งั้นเราเหมือนเราสร้างวินัยให้เราดีกว่าค่ะ
ช่วย ใช่ ช่วยหักห้ามใจ
ไม่งั้นเราก็จะเอาเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่จนหมดไม่ได้เก็บสักทีนะคะ
ใช่มันก็จะมีข้อยกเว้นที่แบบเราสร้างข้อยกเว้นให้ตัวเองอะครับ
สำหรับคนที่เก็บเงินไม่เก่งอะค่ะน่าจะใช้วิธีนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ อ่ะต่อเลยครับผม
สุดท้ายนะคะแน่นอนวิธีนี้พี่ตาสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นการลงทุนนั่นเองนะคะก้อนที่4คือการลงทุนคำถามฮิตก็คือการลงทุนช่องทางไหนที่จะเพิ่มพูนเงินโบนัสให้งอกเงยที่สุดคำตอบก็คืออยู่ที่เวลาความเสี่ยงที่รับได้รวมถึงปัจจัยเศรษฐกิจด้วยนะคะโดยส่วนใหญ่นิยมลงทุนกันแล้วก็อยากแนะนำให้มือใหม่หัดลงทุนในกองทุนรวมนั่นเองนะคะเพราะเหมาะสมกับมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการจัดการการลงทุนด้วยตัวเองค่ะเพราะสามารถจัดการและตัดสินใจบนความเสี่ยงได้หลายอย่างจากความสามารถของผู้เชี่ยวชาญนะคะเหมือนเอาเงินไปฝากกับผู้เชี่ยวชาญให้เขาลงทุนให้เรานะคะแถมยังจะนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยสำหรับคนที่ซื้อ LTF RMF นั่นเองนะคะส่วนขั้น Advance ต่อไปนะคะใครที่รู้สึกว่าอยากจะ อัพขึ้นไปอีกนะคะก็ลองลงทุนในหุ้นดูหรือว่า ลงทุนในอนุพันธ์นะคะต่อไปค่ะการนำเงินโบนัสมาลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคตถือเป็นเรื่องดีนะคะแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเราควรจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เราลงทุนให้ดีภายใต้เงื่อนไขที่คุ้นหูกันว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะและไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามอย่าลงทุนจนเกินกำลังของตัวเองนะคะก็ต้องเป็นทางสายกลางนั่นเองเนาะ
ให้ลงทุนในขอบข่ายความรู้ของเรานะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงลงได้
ใช่อย่างน้อย สุดท้ายคือทุกอย่างเราต้องเรียนรู้แม้กระทั่งกองทุนรวมเราก็ต้องศึกษาเหมือนกันนะคะก่อนที่จะไปลงเงิน
ความรู้ยังไม่พอฟังรายการเรา ก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นครับผม
ใช่โดยเฉพาะคนจัดรายการนี้เริ่มแบบจัดการเงินได้ดีขึ้นมากแล้วนะคะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ดีครับ
อย่างนี้ต้องขอบคุณพี่ตาด้วยแล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ SCB แล้วก็ All Money ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ที่มีข้อมูลมาฝากในเรื่องของการจัดการเงินโบนัสนะคะแม้ว่าเงินโบนัสจะออกมาถึง2อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังทันนะสำหรับการจัดการโบนัสก้อนนี้สำหรับเงินที่ยังเหลืออยู่นะคะส่วนเนื้อหาสาระสำหรับเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นยังมีแหล่งข้อมูลความรู้อีกมากมายรอคุณอยู่ช่วงนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ แต่รับรองว่าความสงสัยของเรายังไม่มีวันหมดอย่างแน่นอนเพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับช่วงเงินทองต้องสงสัย
เงินทองต้องสงสัย
แล้วพบกันใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ